นักชกในมุมน้ำเงินครับสารวันสโมสรมวยลาวนพฤทธิ์ครับ หรือว่านายสารวันเดชเดชวงศ์ครับนักชกจากสปปลาวในวัย ยี่สิบหก ปีสูงสูงหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตร ฝากผลงานเอาไว้ในสามฟอร์มหลังชนะสองแพ้หนึ่งครับสะดุดแพ้แค่ให้กับทางด้านเจเจเพชรโกศลเท่านั้นครับ จากสโมสรมวยลาวนพฤทธิ์ครับส่วนทางด้านนักชกในมุมแดงครับ จากสังกัดสิทธิ์มนชัยครับมนเทียนศรีวังหรือว่ามนเทียนสิทธิ์มนชัยครับนักชกจากอำเภอบ้านแพจังหวัดราชบุรีในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี สามฟอร์มหลังยังควานหาชัยชนะไม่เจอครับจากสิทธิ์มนชัย
ยกแรกนั้นเดินหน้าทันทีเลยครับตามสไตล์ของเขาแล้วมนเทียนตบด้วยฮุกซ้ายแล้วลงล่างครับ แข้งขวานั้นพยายามจะเน้นบริเวณเหนือหัวเข่าทางด้านซ้ายของ สารวันเลยครับ
วันนี้ด้านล่างพี่เลี้ยงของทางด้านสิทธิ์มนชัยเนี่ย import มาทั้งสิ้นครับ
อืมอืม
เป็นนักชกต่างชาติทั้งเฮเดนริอองและก็วิลเลียมวิปเปิลเลยครับ ครับวางได้แข้งขวาครับสารวัน มนเทียนกระแทกแยบครับแล้วตบด้วยฮุกซ้ายขยับเดินหน้านี่แหละครับตามสไตล์ของเขาครับ
นอกจาก import มาสองคนแล้วยังมีพรเสน่ห์สิทธิ์มนชัยแล้วครับ รุ่นพี่ในค่ายครับต้องบอกว่านี่คือลูกรักของเขาเลยครับมนเทียน พยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายทิ้งด้วยหมัดขวาเล่นงานบริเวณลำตัวลุกไล่เข้าหาเลยครับมนเทียน
ตามสูตรตามสไตล์ของมนเทียนต้องโชว์แสงยานุภาพก่อนครับยกแรกตบซ้ายไม่โดนครับ พยายามจะเกรงกำปั้นแน่นครับแม่สารวันก็ไม่ได้กลัวนะครับ
เป็นมวยที่กล้าดวลชวนแรกเลยครับพยายามจะลงล่างและตบด้วยฮุกซ้ายระบบการป้องกันตัวนี่เป็นศูนย์อยู่แล้วครับมนเทียนเบียดเข้ามาตบด้วยฮุกซ้าย
เป็นประเภทพร้อมเช็คบิลแล้วก็พร้อมโดนเช็คบิลเหมือนกันแหละครับเพราะว่าดูครับระบบป้องกันตัวไร้ซึ่งแม่ไม่มีระบบป้องกันเลยครับ
สารวันเดินหน้าเข้าหาทันทีเลยครับ ชิงเดินบ้างครับสารวันเพราะตั้งรับนี่ไม่เป็นผลดีครับ
มนเทียนจ้องเลยครับโยกมาฮุกซ้ายไม่โดนครับ สารวันพยายามจะขยับไม่ยังหาจังหวะหาช่องไม่ได้ครับเอาละครับมนเทียนเล่นงานฐานล่างตบด้วยฮุกซ้ายเติม
สารวันนั้นรอจังหวะสวนด้วยหมัดขวาเลยครับแล้วล็อกในตีด้วยเข่าซ้ายเอาละครับวงในนั้นเป็นพื้นที่ของเขาแล้วครับสารวัน
ครับแยกออกมาครับ มนเทียนไล่จี้ต่อครับ สารวันขยับถีบด้วยขวาแล้วบวกเอาคืนครับฮะกำปั้นขวาตรงครับของธนาสารวัน
พยายามจะเน้นที่หมัดขวาแล้วครับมนเทียนฮุกซ้ายแล้วเติมด้วยขวาตรงพยายามจะเน้นที่หมัดขวาเหมือนกันครับมนเทียน
แต่อย่าลืมครับทางด้านสารวันครับฟอร์มก่อนหน้านั้นเอาชนะเพชรริมหน้าศิษวัตรออฟมาได้ครับอย่างสวยงาม เป็นชนิดที่พลิกล็อกในช่วงโค้งสุดท้ายครับ
วงในนั้นเป็นของเขาแล้วครับสารวันเป็นมวยจากสปปลาวที่วงในนั้นเหนียวแน่นเลยครับเสียบด้วยซ้ายเลยครับสารวันล็อกในได้ แล้วที่สำคัญมนเทียนนั้นไม่ชอบเข่าด้วยครับ
มาแล้วครับนี่แหละครับ จับตีแล้วครับทางด้านสารวันของถนัดอยู่ตรงนี้ครับ มีไฮไลท์เหมือนกันครับทางด้านเจ้าสารวันครับนักชกจากสปปลาว
พยายามจะถีบขวาไว้ครับสาละวันเสียบด้วยซ้ายมณเฑียรขยับทิ้งด้วยศอกขวาโอ้ดูครับ ออกอาวุธแต่ละดอกแต่ละทีนี่มีเป้าหมายเลยครับมณเฑียรหมดยกที่หนึ่งครับ
ครับพาท่านผู้ชมกลับมาติดตามกันต่อครับ คู่เปิดหัวคู่แรกครับกลิ่นอายแห่งความมันเริ่มต้นเลยครับเพียงยกแรกเท่านั้นครับในรุ่นพิกัด ห้าสิบแปด กิโลกรัมระหว่างทางด้านสารวันสโมสรมวยลาวนพฤทธิ์นักชกในมุมน้ำเงินจากสปปลาวครับ กับมนเทียนสิทธิ์มนชัยครับต้องบอกว่าถูกคู่เลยครับ ต้นเกมนี่แหละครับประกาศศักดาก่อนครับทางด้านมนเทียนพยายามจะจิ้มลำตัวสลับกับการเตะขาเจาะยางครับ แล้วก็มีหมัดแหละครับที่เป็นจุดเด่นจุดขายแต่ก็ยังกล่อมทางด้านสารวันไม่ลงซึ่งในช่วงปลายยกครับสารวันมีจังหวะคว้าในเด้งตีให้เห็นแล้วเหมือนกันเอ้าโอ้ยกำปั้นขวาครับ มาสามวินาทีเท่านั้นครับปิดเกมเลยครับ
โอ้โหเผลอเพียงแค่เสี้ยววินาทีครับ อ่า
โอ้ใครกระพริบตานี่ไม่ทันเลยครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้ครับ วิ่งเข้ามาครับกะที่จะจับในครับ เจอกำปั้นขวาของธนมนเทียนสวนตูมเดียวเลยครับปิดเกมครับ โอ้พลาดครับเดี๋ยวดูครับจังหวะพุ่งเข้ามาครับพยายามจะยกซ้ายแต่เจอยิงโอ้โห้
โอ ย
จังๆครับซึ่งเป็นจุด จุดสลบเลยครับทางด้าน กระโดงคางครับโอ้โหกระทุบเข้าไปครับ วูบเลยครับ โอ้ตาลอยครับทุกผู้ชมครับดูครับ
โอ้ เป็น
เก่งกำปั้นลอยอยู่แล้วนะครับแล้วยิงเข้าไปครับลอดกาดไปดื้อๆนี่แหละครับเป็นชัยชนะของมนเทียนแจ้งเกิดได้สำเร็จครับไปบนเวที
อื ม
It's brutally fighting you see that knockout, and now let's check out Butterflies.
สนับสนุนโดย Max Muay Thai Facebook Live และ Max Muay Thai Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max Muay Thai เจ็ด วัน เจ็ด รายการ บน Facebook Max Muay Thai และบนระบบ iOS และ Android Max Muay Thai Mobile App Download now on iOS and Android. No price. Max Muay Thai Mobile App.
Ladies and gentlemen, after two rounds of action, we have a winner. By way of technical knockout is Red Corner. และผู้ที่ได้รับการชูมือครับ ได้แก่นักชกจากมุมแดงมนเทียนสิทธิ์มนชัย เป็นฝ่ายเอาชนะ Technical Knockout ไปครับท่านผู้ชมแหม่เปิดหัวคู่แรกนะฮะก็เดือดขนาดนี้ เดี๋ยวพักกันสักครู่นะฮะคู่หน้าเป็นการพบกันระหว่างนักชกจากประเทศออสเตรเลียปะทะกับนักชกไทย Please stay tuned, you don't go anywhere. We'll be right back after the short break. Next fight, Australia takes on Thailand. This is Muay Thai Battle.